เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวไอเทมที่ชื่อว่า Fire Bolt Shadow Armor นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะมาดูกันดีกว่าครับผมว่า Fire Bolt Armor Shadow เนี่ยมันมีอะไรดีนะครับผมความสามารถของมันนะครับผมเมื่อโจมตีทางกายภาพระยะประชิดนะครับตอนอัปเกรด2ขึ้นไปนะครับผมก็คือต้องตีบวก2ขึ้นไปนะฮะมีโอกาส 1% ที่จะไล่ไฟโบนะครับผมด้วย level skill ตามการตีบวกหาร2นะฮะและโอกาสออกเพิ่มขึ้น 0.2 ทุกๆการอัปเกรดนะครับผมมันอาจจะเขียนงงๆนิดนึงนะผมแต่แยกออกเป็น2อันแล้วกันนะครับผมอย่างแรกก็คือโอกาสติดอย่างที่2ก็คือเลเวลของ skill ไฟโบที่ออกมานะครับเรื่องโอกาสติดนะครับผมโอกาสติดเนี่ยมัน standard อยู่ที่ 1% นะครับผมคือยืนพื้นเลย 1% นะครับแล้วบวกอีก 0.2 ทุกๆการตีบวกนะครับหมายความว่าถ้าคอร์สอันอย่างในตัวของผมเนี่ยคอร์สบวก8อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น1บวกกับ 0.2 คูณ8นะผมก็กลายเป็น 1.6 นะฮะรวมกันเป็น 2.6% นะครับอันนี้คือคอร์สตัวนี้นะถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็คือตีขึ้นไปนะครับเช่นแบบบวก10เนี่ยจะกลายเป็น3เปอร์นะครับผมถ้าบวก20เนี่ยก็จะกลายเป็น 5% นะฮะซึ่งนั่นแหละใครได้บวก20ก็เอามาให้ผมยืมหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้นะฮะว่ามันจะออกถี่แค่ไหนนะครับโอกาสติด5เปอร์เนี่ยนะฮะต่อมานะครับผมเรื่องความแรงนะครับผมความแรงเนี่ยเลเวลของไฟโบที่ออกมาเนี่ยมันจะแรงเท่ากับการตีบวกหาร2นะครับผมเช่นบวก8อย่างเงี้ยก็จะออกเป็นไฟโบเลเวล4นะครับถ้าบวก10ก็จะออกเป็นไฟโบเลเวล5ถ้าบวก20ก็จะออกเป็นไฟโบเลเวล10นะครับมันเป็น Shadow ชุดเกราะนะครับผมแล้วก็ใส่ด้วยทุกอาชีพเลเวล1นะฮะคุณภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใช้งานจริงเนี่ยไอ้บวก8ของผมเนี่ยโอกาสติด 2.6% เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเอาพีทมานะผมพีทตัวนี้นะครับ APD 186เดี๋ยว AB ก่อนปุ๊บ AB ได้186นะฮะ แล้วก็กดสกอร์เดลิรัตนะครับผมปุ๊บจะได้ APD 190นะครับผม มาดูกันว่าโอกาส 2.6% ของมันออกบ่อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูสักประมาณนาทีนึงแล้วกันนะครับผมก็ถามว่า 2.5% เนี่ยออกประมาณอะไรนะครับผม 2.5% เนี่ยจะประมาณ ฮูกแดงนะผมโอบารอนเล็กอาเทนาอันนั้นแหละประมาณการนั่นแหละนะครับผมการนั้นก็ประมาณ 2% นะครับก็จะ ไม่ได้แบบออกทุกตัวนะผมแต่ออกบ่อยอยู่นะครับเพราะยิ่งเรา APD สูงๆเนี่ยโดยเฉพาะ APD 190 193เนี่ย190คือ5ครั้งต่อวินาทีนะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะออกไฟโบบ่อยขึ้นนะครับผมหรือว่า193 APD 193เนี่ย7ครั้งต่อวินาทีนะครับผม มันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ออกถี่มากนักนะครับผมก็เป็นช่วงๆนะผมบางช่วงก็ติดเลยบางช่วงก็ไม่ติดก็มีนะครับผมด้วยความที่มันเป็นบวก8ไงครับผมโอกาสออกเนี่ยประมาณ 2.6% นะครับผมก็ถือว่าเป็นของเพิ่มช่วย damage อีกนิดนึงนะครับผมแล้ว damage ของไฟโบนะครับผมอันนี้ยิงใส่ไข่นะมันจะอยู่ที่ประมาณไม่กี่ร้อยนะประมาณ 500-600 นะครับเดี๋ยวกอเรียครับผมเดี๋ยวรอมันออกก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับ damage ยิงไข่อยู่ที่ประมาณ600นะฮะผมไม่แน่ใจว่าไข่มันเป็นธาตุอะไรนะผมเดี๋ยวผมไปลองกับมอนธาตุดินแล้วกันนะครับผมน่าจะได้เห็น damage ที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะมาลองกับมอนธาตุดินกันนะครับผมไม่ใช่แม็กมาลิงนะฮะนี่แล้วกันนะครับ ปึ๊บ อยู่ที่ประมาณ700นะครับผมก็ถือว่าเอาตรงๆนะเบานะครับผม ค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับลองอีก นี่ฮะมีกระเด็นขึ้นไป800บ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเอ้ยทำไมมันถึงเบานะครับผมอย่างแรกนะครับผม อาวุธที่เราใส่เนี่ยมันคือกระบองนะครับผมแล้วมันกระบองเนี่ยด้วยความที่มันเป็นกระบองนะมันไม่ได้เพิ่มตัว M Attack เลยนะครับอย่าลืมว่าถึงเป็น Auto Spell มันก็ยังเป็น Fire Bolt อยู่ดีนะครับ ดังนั้น Fire Bolt เนี่ยมันก็แรงตามค่า INT แล้วก็ M Attack นะครับผมซึ่งตัวพระของผมเนี่ยมี INT แค่40บวก17นะฮะ ก็ไม่ได้เยอะมากครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผม ประมาณ800นะครับผมแล้วก็ด้วยตัวอาวุธเองที่ไม่ได้เพิ่มเรื่องของค่า M Attack เลยไม่ได้เพิ่ม INT เลยนะครับผมก็ทำให้ตัวเวท Fire Bolt เนี่ยมันค่อนข้างจะเบาไปนิดหนึ่งนะครับผมก็เหลือแค่ประมาณเนี่ยหลักร้อยนะผมไม่ถึงพันด้วยนะฮะถามว่าเอ้ย คอร์สอันเนี้ยมันโอเคหรือเปล่านะครับผมอย่างแรกก็คือมันเอาไว้เล่นสนุกสนุกได้นะครับผมอย่างที่2คือถ้าอยากให้แรงกว่านี้คุณต้องเสริม option เข้าไปนะครับผมเท่าที่นึกออกอย่างแรกก็คือตีบวกไอ้คอร์สเนี้ยให้มันเกินบวก10ขึ้นไปนะครับผมจะบวก10ก็ได้บวก10ก็เป็น Fire Bolt level 5นะครับผมโอกาสติด 3% นะครับผมถ้ามีบุญวาสนาถึงไปถึงบวก20ได้นะครับก็จะได้ Fire Bolt level 10นะครับผมด้วยโอกาสติด 5% นะครับผมอันนี้เรียกว่าต้องเป็นวาระแห่งชาตินะครับเอาคอร์ส Fire Bolt ของทุกเซิร์ฟมารวมกันแล้วก็ตีบวกทีเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าบุญจะถึงหรือเปล่าไอ้บวก20เนี่ยนะฮะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมบวก20ในเซิร์ฟไทยเนี่ยแล้วก็หาการ์ดเสริม Fire Bolt นะครับผมเช่นการ์ด Imp นะครับผมการ์ด Imp เนี่ยมีความสามารถในการลดไล่ Fire Bolt 25% และเพิ่มความแรงของ Fire Bolt 25% เช่นกันใส่เครื่องประดับมันสามารถใส่ได้2ข้างครับผมก็คือ Fire Bolt จะแรงขึ้นอีก 50% ถ้าเราใส่การ์ด Imp 2ใบนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่จะเพิ่มความแรงของ Fire Bolt ได้นะครับแล้วอย่างต่อไปครับผมก็คือเปลี่ยนอาวุธนะครับผมจากกระบองเนี่ยปกติผมใช้กระบองใช่ไหมพีทบูนะครับผมก็เปลี่ยนไปใช้เป็นหนังสือนะครับหนังสือเนี่ยมันก็จะทำให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับเพราะหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหนังสือมันจะเป็นพวกเพิ่ม M Attack นะครับผมสมมุติใช้ Metal Book ละกันนะครับผมอาจจะมีหนังสือที่แรงกว่านี้เช่นหนังสือคิหนังสือเสกไดอารี่ Death Note อะไรพวกนี้นะครับผมอันนั้นก็ช่วยเพิ่ม M Attack ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเอ้ยถ้า ใส่หนังสือเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความแรงให้มากน้อยแค่ไหนหนังสือนี้เอาตรงนะมัน M Attack ค่อนข้างน้อยอะนะครับผมเดี๋ยวไม่ชัด เอาอะไรดีวะอันนี้แล้วกัน Staff นะผม M Attack บวก70นะฮะตีช้าหน่อยแต่ก็ถือว่าซะว่าดูความแรงของเวทมนต์เอาละกันนะครับผม แรงขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นประมาณ800นะฮะนี่ครับผมประมาณ6 700 800นะครับคือมันแรงขึ้นมานิดนึงแหละนะครับผมด้วยความที่ M Attack เราขยับขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่900นะครับน่าจะเห็นแล้วนะว่าเอ้ยถ้าเปลี่ยนอาวุธไปใช้พวกของเพิ่ม M Attack นะผมเช่น หนังสือนะครับผมหรือว่าหรือมีดที่มันมีเพิ่ม M Attack เช่นมีดหนอนนะครับผมหนอนใหญ่นะหรือไม่งั้นก็มีดอินอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มันจะช่วยเพิ่ม damage ขึ้นมาได้อีกเยอะอยู่นะครับผมโอเคถามว่าเอ้ยข้อเสียของมันมีอะไรบ้างครับผมข้อเสียอย่างแรกก็คือเรื่องความเบานะครับผมมันก็อย่าไปหวังพึ่งมากนะฮะเอาแค่พอขำๆนะครับผมข้อ2คือ ข้อเสียของ Auto Spell ทุกชนิดครับผมก็คือเราต้องตีโดนนะครับถ้าตีมอนไม่โดนเลยเนี่ย Auto Spell ไม่ออกนะครับอันนี้เป็นข้อเสียอย่างที่2แล้วผมแล้วต่อมาถามว่าเอ้ยไอตัวคอร์สเนี้ยมันเหมาะกับใครนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสายที่ตีเร็วทุกอาชีพนะครับผมที่มี INT นะครับสามารถใส่เพื่อเอาไปเพิ่ม damage อีกนิดหน่อยได้นะฮะถามว่ามีอะไรบ้างเช่นพีทบูนะครับผมส่วนใหญ่พีทบูมันต้องอัพ INT อยู่แล้วนะครับเสก Auto Spell นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ Shadow Chaser นะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม Shadow Chaser นี่ก็แน่นอนว่าสาย Auto Spell เต็มขั้นอยู่แล้วได้คอร์สนี้เข้าไปก็ถือว่าช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับถามว่าเอ้ยมันใช้จริงจังได้ไหมไม่ได้ครับผมมันเอาไว้เล่นสนุกจริงๆนะครับของอันนี้นะฮะเราก็น่าจะเห็นภาพรวมคร่าวๆแล้วนะว่าไอ้ตัวคอร์สไฟโบเนี่ยมันประมาณไหนนะครับผมเอาไปเล่นได้ไหมเอาไปอะไรได้ไหมนะผมก็ถ้าตีบวกเยอะๆเนี่ยแล้ว ราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะผมคอร์สเนี่ยผมเห็นถูกสุดประมาณ 300-400K เองนะผมใครอยากได้ของเล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ใส่ตัวคอร์ส Temporal อย่างเงี้ยก็สามารถไปหาคอร์สนี้มาตีบวกเล่นได้นะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ4ชุดด้วยกันนะครับผมก็คือคอร์สไฟโบนะครับผมคอร์สโคโบคอร์สไลนิ่งโบแล้วก็คอร์สเอิร์ธสไปนะครับผมก็ตามชื่อมาเลยนะผมก็ยิ่งตีบวกก็ยิ่งได้เวทตามนั้นออกมานะครับก็ไปเลือกใช้กันตามสบายนะครับผมมันถูกนะฮะเรียกว่ามันคือเกลือของไข่เลดบัตนั่นเองนะฮะก็เอาไปเล่นกันขำๆได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ